ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในช่อง GK Gamer วันนี้เนี่ยเราก็มากันอยู่กันในคลิปสุ่มสิบผลนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมว่าทำนานที่สุดแล้วทำเป็นวันๆเลยนะคะ เพราะว่าสุ่มผลครั้งนึงเนี่ย คือผมจะเอ่อจะต้องใช้เวลาทั้งหมดเอ่อสองชั่วโมงใช่ไหม ซึ่งผมก็นะครับต้องใช้เวลานี่สักหน่อย โอ้โหจำคูโอเค โอเค เรามาสุ่มผลแรกกันเลยดีกว่า ผลแรกที่เราจะได้เนี่ย ผมสุ่มที่โลกสองนะ อืมไม่ทำสูตรเลยนะครับ เฮ้ย Falcon นะครับแหมผลแรก มาผลแรกก็เกลือเลยดูซิ Falcon มีอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวก็แจกไปนะครับ โอเค ตุ มาผลแรกผ่านไป เออเอาดีเอาดีโอเคเดี๋ยวผมขอไปท่องเที่ยวนิดนึงนะ ผมไปท่องเที่ยวเก็บกล่องนิดนึงจะได้มีเงินมาสุ่มผลต่อนะ โอ้ นะครับเมื่อกี้บั๊ก โอเค โอเค ก็เดี๋ยวผมขอแอบไปเก็บกล่องนิดนึงละกัน ผลแรกเนี่ยได้ผ่านไปแล้ว ได้ผลเกลือนิดนึงนะครับ ก็คือผล Falcon โอเค ผลต่อไป เรามาดูผลที่สองกันดีกว่า โอ้โห มาอีกทีมาตอนเช้าเลยนะครับ เมื่อวันเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ดิ เมื่อคืนเนี่ยสุ่มตอนตีสองใช่ไหม คราวนี้มาตอนเช้านะครับ มา รีบๆเข้า safe zone นะครับ ดูซิ โอ้ revive นะครับ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ราคาห้าแสนนะครับ อืม ผมจำได้ว่ามีอยู่แล้วไหม มีอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้แถวๆนี้แล้วกันเนาะ อืมเขาจะ trade เหรอ มามามาอยาก trade ใช่ไหม อ้าวเขาไม่ได้อยาก trade นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูผลต่อไปกันเลยดีกว่า ไปเจอกันตอนเที่ยงนะครับ โอเคมาถึงผลที่สามกันแล้วครับ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าผลที่สามผมจะได้ผลอะไรนะ อืมผลที่สามผมว่าน่าจะได้ผลเกลือเหมือนเดิมปะทุกคน อืมเอาไอเอาทุกคนมาหมดเลยนะคะเพื่อนผม อ๋อ Flame Fruit อืม Flame Fruit ได้ไหม ไม่ถือว่าเกลือนะครับโจมตีแรงดีโอเค ดูหน่อยในกล่อง ในกล่องผมน่าจะมี flame อยู่แล้ววะนี่ไงในกล่องมี flame อยู่แล้ว ก็ทิ้งเอาไว้แถวๆคาเฟ่แล้วกันนะครับ มันอาจอาจจะมีคนมาเอาก็ได้นะ อืม ทิ้งเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค มาดูผลต่อไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลที่สี่กันดีกว่าอืมผลที่สี่นะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรนะ ผลที่เราจะได้ก็คืออ้าวศูนย์อ้าวศูนย์นะครับ ผลศูนย์ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอตอนสิบสามนะครับ โอเค อืมแป๊บนึงนะผลศูนย์เหรอ ต้องรอศูนย์ hour นะครับ zero hour โอเค ก็ทำอะไรรอไปก่อนก็ได้หวัดดีเพื่อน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  โอเค มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มา ไม่ทำสูตรนะครับ เอ้า ต้องรออีกศูนย์ hour อีก โอ้โห zero hour โอเค คือตอนนี้เนี่ยพวก stream ลงดันกันอยู่นะครับผม นี่ อืมแป๊บนึงนะ โอเค น่าจะสุ่มได้แล้วแหละ Trade complete ได้ผลอะไร Flame Fruit โอ้โห ได้ได้เหมือนผลก่อนเลยนะครับ Flame Fruit เนี่ย อืม เอาเป็นว่าเราโยนทิ้งเอาไว้ตรงบาริโอแล้วกันนะ โอเค ใครอยู่เซิร์ฟเดียวกันก็มาสามารถมารับได้นะครับ ไปดูผลต่อไป โอเค เรามาดูกันที่ผลต่อไปนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นผลที่ห้านะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย อืม จะได้ผลอะไรหนอ ผล revive นะครับ โอ้ ผล revive วันนี้ได้มาสองผลแล้วนะ อืม อ่ะ drop ไปนะครับ โอเค ไปดูผลต่อไปกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลที่หกกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าจะหวานหรือเกลือนะครับ ถ้าเกลือก็ ไม่ถ้าเกลือก็ไม่ทำยังไงนะครับ สโมกเกลือ เกลือ โอ้ครับ โอ้ย ได้เกลือตลอดเลย อืม เอาทิ้งไว้ไหนดี อืม ถ้าเป็นเกลือผมว่าน่าจะเอาไปไว้ที่โลกหนึ่งได้ แต่ว่านี่มันโลกสองทุกคน เราไม่สามารถเอาเกลือไปไว้โลกหนึ่งได้นะเอ้ย กลับไปโลกหนึ่งได้นะ <coughs> เพราะว่าการกลับโลกหนึ่งเนี่ยมันก็คือการย้ายเซิร์ฟดีๆนั่นเอง อืม ผมทิ้ง ผมทิ้งเกลือเอาไว้ให้คนนี้แล้วกันผลเงา อ่ะ เอาไปเลยเพื่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูผลที่เจ็ดกันต่อนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลที่เจ็ดกันดีกว่า มาดูกันว่าผลปีศาจที่เราจะได้คือผลปีศาจอะไร ขอดู <laughs> อืม ดูซิจะได้ผลปีศาจอะไรหนอ อ่าสวยแล้วเงินไม่พอ <laughs> ขอขอหน่อยนะ เดี๋ยวขอไปเก็บเงินก่อนนะครับ โอเค ก็ไปเก็บเงินมาแล้วคุณลุงขอผลดีๆนะ คุณลุง อ้าว อ่ะเดี๋ยวนะดอดอดอมันนี่อีกเหรอ ดูซิว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ อ๋อ โอเคได้นะครับ โอเคต้องเก็บเงินต่อ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมถ่ายตอนเก็บเงินด้วยเลยแล้วกัน นะครับ จะได้เห็นว่าผมไม่ได้ฟาร์มนะเก็บเงินเนี่ย ผมเก็บกล่องเอา เออ เนี่ยแค่เนี้ยจบ เสร็จครบกบที่ เสร็จครบจบที่กล่องเดียวนะครับ เฮ้ย โซ สุดยอดทุกคน อ่าต้องรออีกสิบสอง เฮ้ย อุปสรรคเยอะจริงๆนะครับ โอเคครับทุกคนผมว่าก็น่าจะสุ่มได้แล้วแหละ ไม่ใช่น่าจะสุ่มได้ มันควรจะสุ่มได้แล้วนะครับ ขอผลดีๆนะครับลุง เอ๊ะ อะไรเนี่ย ผลเฟรมเหรอ โอเค เดี๋ยวผมขอเบาเสียงนิดนึงนะครับ อืม ถ้าแกไม่ให้ผลดีๆ ฉันแกโดนพิษตายแน่ <laughs> มามาดูกันว่าจะได้ผลอะไร โอ้โห รอศูนย์ hour ทุกคนมันได้ด้วยเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอๆไปก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแต่จะตีสองอยู่แล้วเนาะ ก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ มา แกจะให้ฉันสุ่มผลได้ยัง แกจะให้ฉันสุ่มผลได้ยัง ถ้าตะลงขายผล หืม โอเค คงจะ คงจะกลัวบ้างแหละ ได้ผลเกลือมาตลอดนะครับ มา Dark Fruit หรอ อือหือ Dark Fruit นี่ก็ ไม่นับว่าเกลือขนาดนั้นนะ แต่ว่าก็ ผมมีอยู่แล้วอะเออ Dark Fruit ผมมีอยู่แล้ว นะครับผม อืม ดูเงินผมดิ เงินผมมีเจ็ดสิบเอ็ดเบอร์รี่แล้ว จนมากนะครับ อืม งั้นไว้เจอกันตอนสุ่มผลวันพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอไปเก็บเงินก่อนนะครับ จบ ครับทุกคนคือมาดูผลที่เจ็ด คือรอบก่อนเนี่ยเป็นผลที่หกนะ ไม่ใช่ผลที่เจ็ดนะครับ เมื่อกี้คือตอนนั้นอะคือผมพูดผิดนะครับ โอเค มีเพื่อนนะครับแนะนำสูตรผมมาก็เขาบอกว่าต้องเออวน เอ็น พี ซี ห้ารอบข้างซ้ายใช่ไหมอันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีคนบอกว่าไหน ไหนบอกว่าจะไม่ ไหนบอกว่าจะไม่ ไม่ใช้สูตรก็มีเพื่อนแนะนำมานะ เพราะว่ามันเกลือตลอดเลย โอเค ผมจะสุ่มแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง ได้ผลไร ได้ผลไร diamond โอเค ก็ เกลือน้อยลงนะครับ diamond ราคา diamond ราคาหก หกแสนนะครับ โอเค ดูก่อนในนี้มีไหม มี diamond แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปโยนทิ้งให้คนอื่นเนาะ เอาเปล่า diamond อ่ะ นี่ โอเค แล้วก็ให้ diamond เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูผลที่แปดกันเลยดีกว่า โอเคครับ เราก็ได้เดินทางมาจนถึงผลที่แปดกันแล้ว เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันเลยดีกว่า โอ้ก็ไปแอบเก็บเอ่มเงินมาแล้วนะครับผม มาดูกันว่าจะเกลือไม่เกลือนะ อืม คราวนี้ผมขอสุ่มแบบติด speed เลยแล้วกันนะครับ อืมจะได้ผลอะไรดีเนาะ ผลแซนผลทรายนะคะผลทราย ก็สามารถตื่นได้นะคะก็ ตอนตื่นเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าผมว่าน่าจะมีแล้วโอเค ผมมีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ ผมทิ้งเอาไว้แถวนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวไว้เราไปดูผลที่เก้ากันต่อเลยก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละโอเคไปดูผลที่เก้ากันเลยดีกว่าครับ อ้าวล่ะครับทุกคนเรามากันถึงผลที่เก้าแล้วนะโอ้โห ใกล้จะสิบผลแล้วผมเตรียมผลพระมาเพื่อที่จะขู่นะนะ <laughs> ผมเตรียมพระตื่นมาเพื่อที่จะ ขู่มันแล้วจะให้ผลดีๆกับฉันได้ยังหือ หือ เดี๋ยวผมต่อยมันอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับหมั่นไส้ เอ้ยโอเค หวังว่ามันคงจะให้ผลดีๆได้แล้วนะ เออ ดูซิว่าจะได้ผลบอม โอ้ยบอมบอมบอม โอ้ยเอาไป โคตรน่าเกลียดเลยทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูผลสุดท้ายผลที่สิบกันดีกว่านะโอเคครับเดี๋ยวเรามาถึงผลสุดท้ายบ้างบ้างแล้วนะครับผลที่สิบนั่นเองเอิ่มได้เกลือทุกรอบอะเริ่มหิวเกลือแล้วทุกคนเริ่มหิวเกลือมาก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 เลยนะครับหิวเกลือมากแล้วตอนเนี้ย ดูซิจะได้ผลนี่ไงเกลือจริงด้วยหิวเกลือมากเกินไปจนได้เกลือนะครับแหม โอ้โหเป็นเกลือที่หนักน่าดูเลยนะครับแถมมีละด้วยโอ้โห อืมเอาไปเลยปะ โอเค เดี๋ยวผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดสิบผลโอ้โหนี่ขนาดแค่สิบผลนะทุกคนผมยังใช้เวลาทำตั้ง สามสี่ วันเลยอะคือถ้าเกิดว่าผมทำร้อยผลนี่คือมันจะต้องใช้เวลาเป็นปีเลยปะ <laughs> นะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไม่ใช่วันนี้สิสำหรับทั้งสี่วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ไปก่อนและบ๊ายบายไว้เจอกันนะ